สวัสดีค่ะคุณยายเป็นไดน้อโอเคบ่รักษาใจรักษากายเด้อ
ปกติ
โอเค อืมย่านง่วงยังหง่อยลูกยังบ่ทันมาเฮียอืมต่อไปนี้ก็เหลือผู้เดียวบอกเลยว่าวิกฤต
เป็นแล้วพออีจังมันต้องการกินข้าวแม่ก็นางไหวบ่ได้มาเอาบะขาแท่มานำ หิวข้าวว้าวว้าวมันห้องหาตาหายายมันนะ
อืมเอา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 หมามาเป็นเพื่อนยาย
อ้าวมันรู้ว่าพ่อแม่ก็ตายายมันไปไหนฉันได้เอาไปให้มันวิ่งไปแล้ว อันนี้มันกลัว แมลงก็ไปกลัวเออเออหันนับเข้าจะเข้าในเงี้ยเพราะว่าผู้ชายนอนอยู่หันน่ะ
อืม
โอ้ครับ อันนี้เอาไปให้กินแล้วนะเอาไปขายแค่มาน้ำน่ะ
มากินข้าวแล้วติเนี่ย
มันออกมาจากโป๊ะ
กินข้าวแล้วติเนี่ย
แต่ยังไงคือหวานแม่ว่าเกิดมันคือมันคือหมดเรื่องนะเออมันเข้าอยู่หรอเออ
บ่ได้ทันได้เว้าฝนตกเด้
แม่ก็หมูเด้งที่ร้อน แล้วก็ไข่ลูกหนึ่งก็เก็บว่าบักฝักโมงแม่แม่ปลูกไว้หลักน่ะ เอาไม้เทียบเอาปลูกไว้ที่ลูกแม่ก็กินแล้ววะแล้วก็น้ำมันก็ ตรงเรื่องนั้นก็แม่ก็ขยำเข้าไปให้อีฉันนะวะ ก็บอกให้มันงอนปูผ้ามาแล้วข้าตากับยายข้าพ่อกับแม่มึงวะ มันมากวนงานเด้อว่างานบ่ค่อยดีวะ มันก็เงียบก่อนบ่มันบ่ควักควักควักไงว่าเรื่องตายก็
อืมหมาเนาะอืม
ดูกับงานเด้อ ตาก็บอกนะ เด้องานเด้อใครเอาผู้บ่าวมาน้ำขาดกันขั้นตัวแดงๆนะ มาอยู่นึง
อืม
อันดูนะให้นะแต่บักโชคท่านบ่มาบักโชคอ่ะ ดูเข้า รถไข่อยู่พุ่นอ่ะ อ๋อเอาไข่เอาโอ้เอาไข่เนี่ย
นี่นั่งนั่งท่าจะลูกชายมามาคุณติเนี่ย
บ่แม่ก็ปกติของแม่ทั้งนั้นแม่ก็เข้าก่อนนะ แต่ว่าก็บอกว่า มันแค่ ร่วมกับยายต้นเหลืองเด่นน่ะได้ยินบอกเข้าเข้าฟ้าฮะ
อืม
เขาบอกว่า ข้าวแม่ก็กินแล้วเอา ต้มสุกี้กินแล้ว กินกับข้าวเจ้าพอพีน้อยนึง
อืม อืม
มากกินยาแล้วกินอ่ะ
ก็บ่ต้องคิดหลายพักผ่อนรักษากายใจเจ้าของ หนีกันบ่พ้นหั้นน่ะอืมก็อยู่เห็นเพิ่นก็ทรมานเพิ่นไปแล้วก็หายเจ็บหายไข้ ยายก็รักษาเจ้าของ
แม่ก็ แกไปแล้วนะแกเอาเห็นแล้วแกทรมานปืน
อืม ดีแล้วล่ะ รักษากายใจธรรมดาแล้ว อืม
แบบว่ายังพองนะ เลือดปากเลือดตูดเลือดดังเลือดแค้วเลือดหนังกึ่งฟันยังเข้า ตรงน้องเห็นว่าน้องเอาไปตัดสินใจแม่ไม่เคยรู้นะ พอแต่ ได้กับหมอบ่ถึงเอามาแบ่งคือน้องบอกเกิดมันให้กุ๊กเกิดนะเห็นบอกบอกกล้าบอกแม่
อืม
พอพอหมอบอกแล้ว
ผ่านไปแล้วลูก ยา บ่เป็นหยังดอก อะ ผ่านไปแล้วนะ ใจเข้มแข็งเจ้าก็ได้ รักษากายรักษาใจ